สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้จะเป็นของเด่นบนเนาะ สูตรนี้เป็นสูตรหลักร้อยกับหลักหน่วยนะคะ งวดที่แล้วงวดวันที่ 16 ธันวาเนาะแอดให้เป็นหลักหน่วยเนาะ แต่แอดให้ไป 83 23 แล้วก็ 03 แอดไม่ได้เน้นหลัก 10 ที่เป็นเลข 6 ให้นะคะ แอดเปลี่ยนเนาะ เปลี่ยนจาก 6 เอาเป็น 2 มันก็เลยไม่เข้านะคะ มาดูของงวดนี้นะคะ งวดนี้มันไม่ชนนะคะ งวดนี้สูตรนี้ได้ 5 กับ 6 นะคะ เอามาดูสูตรที่ 2 นะคะ สูตรนี้เนาะ งวดที่ 12 สูตรนี้ใช้หลักหมื่น คูณ 2 ได้ 8 นะคะ มันเป็น 9 2 18 เอาแต่เลข 8 ตัวเดียวนะคะ แล้วก็ใช้ร้อยบนคูณ 2 8 2 16 ก็ใส่เลข 6 เนาะ แล้วก็บวกด้วย 10 บนนะคะ 10 บนก็คือเลข 6 บวกด้วยหน่วยล่างก็คือเลข 1 แล้วก็บวกด้วย 8 คงที่นะคะ เห็นไหมนี่ เดี๋ยวขยายให้นะ อ่ะ 8 บวก 6 ได้ 14 14 บวก 6 ได้ 20 21 29 นะคะ ก็จะได้ 9 เพิ่มทีละ 2 นะคะ x บวก2บวก2 9 บวก 2 ก็ได้ 11 บวกอีก 2 ก็ได้ 13 นะคะ เนี่ยเห็นไหมมันไม่ชน เดี๋ยวแอดจะเอาสูตรใหม่มาเทียบนะคะ งานเลี้ยงมันย่อมมีวันเลิกลาเนาะ เมื่อมันไม่ชนก็ต้องหาสูตรอื่นมาเทียบนะคะ อ่ะ ก่อนจะมาดูอีกสูตรหนึ่งนะคะ มาดูคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคจากช่องจับเลข Channel นะคะ เอามาดูสูตรใหม่อีกสูตรหนึ่งนะคะ มันไม่ใช่สูตรใหม่หรอก มันเป็นสูตรเก่านะคะ เป็นสูตรเก่าเล่าใหม่เนาะ สูตรนี้แอดเคยบอกสูตรไปแล้วนะคะ สูตรนี้ใช้พันบวกหน่วยล่างแล้วก็บวก1คงที่นะคะ พันก็คือเลข0บวกหน่วยล่างก็คือเลข2บวก1คงที่นะคะ ก็3บวก1ได้อ๋อขอไป แอดชอบ ชอบคิดไปเลยอ่ะ2บวก1ได้3นะคะ3 4 5ออก504นะคะงวดนี้เข้าที่เลข4กับเลข5เนาะเข้าหลักร้อยกับหลักหน่วยนะคะ เอามาดูงวดที่2นะคะ งวดที่2หลักพันก็คือเลข8พันเลข8บวกหน่วยล่างบวก1คงที่ก็จะได้10นะคะก็0 1 2ออก503เข้าที่เลข0นะคะหลัก10เนาะ เอามาดูงวดที่3นะคะ9บวก4ได้13 13บวก1ได้14 4 5 6ออก3 3 6เข้าที่เลข6นะคะหลักหน่วย สูตรนี้มาได้ทุกหลักนะคะ ไม่ปักหลักเนาะแต่ว่า13งวดยังไม่ผิดเลยนะคะสักงวดเอามาดูงวดที่4นะคะ7บวก1ได้8 8บวก1ได้9เนาะ901นะคะอันนี้สูตรนี้นับเรียงตัวนะคะ ก็ออก401เข้าที่หลักร้อยกับหลักหน่วย เอามาดูงวดที่5นะคะ7บวก6ได้13 13บวก1ได้14ก็4 5 6เข้าที่เลข6นะคะออก8 6 7เข้าที่หลัก10เอามาดูงวดที่6นะคะ5บวก8ได้13 13บวก1ได้13บวก1ได้14นะคะ4 5 6ออก606เข้าเลขหามนะคะ เอามาดูงวดที่7 9บวก4ได้13บวก1เป็น14ก็4 5 6มา4 5 6 3งวดติดเลยนะคะออก6 6 2อันนี้เข้าที่เบิ้ลหน้านะคะเลข6เนาะ เอามาดูงวดที่8นะคะ หลักพันเลข8หน่วยล่างเลข7บวก1คงที่7บวก8ได้15 16ก็6 7 8ออก6 6 5เข้าที่เลข6อีกนะคะ เอามาดูงวดที่9นะคะ หลักพันเลข8บวกหน่วยล่างเลข9บวก1คงที่ก็จะได้18 9 2 18ถูกแล้ว ก็8 9 0ออก9 6 2 มาดูงวดที่ 10 นะคะ 1,200 หน่วยล่าง 0 บวก 1 คงที่ก็ได้ 3 4 5 ออก 0 4 4 เข้าที่เลข 4 เนาะหลัก 10 กับหลักหน่วยนะคะ เอามาดูงวดที่ 11 นะคะ 1,600 หน่วยล่าง 2 1 คงที่ ก็จะได้ 9 นะคะ 901 ออก 221 เข้าที่เลข 1 หลักหน่วยนะคะ เอามาดูงวดที่ 12 7,000 หน่วยล่าง 8 1 คงที่ ก็เป็น 16 นะคะ 7 บวก 8 ได้ 15 16 ก็ 6 7 8 ออก 8 4 3 เข้าที่เลข 8 เนาะ มาดูงวดที่ 13 นะคะ งวดที่ 13 9 บวก 1 ก็คือ 1,000 บวกหน่วยล่างเลข 1 บวก 1 คงที่ก็เป็น 11 1 2 3 ออก 8 6 3 นะคะ เข้าที่เลข 3 หลักหน่วยเนาะ เอามาดูงวดที่ 17 นะ เลขพันหลักพันก็คือเลข 7 นะคะ หน่วยล่างก็คือเลข 1 นะคะ บวก 1 คงที่ 7 บวก 1 บวก 1 ก็ได้ 9 0 1 มันก็จะตรงกับสูตรนี้นะคะ เห็นไหม มันก็จะตรงกับสูตรนี้นะคะ ตรงกันที่ 9 กับ 1 นะ ส่วนสูตรนี้ชอบมาหลักร้อยกับหลักหน่วยนะคะ ถามว่าสูตรไหนชัวร์มากกว่านะคะ แอดว่าสูตรนี้ชัวร์มากกว่านะคะ ถ้า 9 กับ 1 ไม่มาหลักร้อยก็อาจจะมาหลักหน่วยเนาะ ส่วน 5 กับ 6 นี่ แอดยังไม่แน่ใจเดี๋ยวไปไล่ดูอีกทีนึงว่าจะมีสิทธิ์เข้า 3 ตัวบนไหมนะคะ อ่ะทีนี้เราก็มาติ๊กไว้ก่อนเนาะ9 กับ 1 เนาะ เดี๋ยวแอดจะขยายให้นะคะ อันนี้เว้นบรรทัดไม่ได้นะคะ เต็ม เพราะมัน 14 13 งวดติดเนาะ อีกนิดนึง ขอย่ออีกนิดนึงมันไม่เห็น อ่ะ ก็รอดูนะคะว่า 9 กับ 1 จะเข้าไหมของวันที่ 2 มกราปี 68 เนาะปีหน้าเนาะอีกไม่กี่วันนี้เองนะคะ แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะจากช่องจับเลข channel นะคะ สวัสดีค่ะ